อุ้ย คือดีอะรู้สึกว่าเหมือนทุ่นแรงไปเยอะนะคะ อันนี้มันมาก จะต้องฟันให้มันโดนตรง ที่มัน สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้ทรายก็หาเกมเล่น ก็ช่วงนี้ก็จะมีแบบเกมอะไรที่น่าเล่นบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ทรายจะเลือกเล่นเกมที่ หน้าตาน่ารักนะคะ แล้วก็กราฟิกสวยงามเนาะ มันเล่นแล้วก็จะรู้สึกเป็นการพักผ่อนหย่อนใจอย่างหนึ่งนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปพูดกันคุ้นไหมว่านี่เกมอะไรนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Fruit Ninja ค่ะ แบบเป็นซีซั่น2ไม่รู้ว่าอันแรกยังมีอยู่ไหมอ่ะ ภาคแรกก็คือเราจะฟันพวกผลไม้ที่มันวิ่งเข้ามาหาเราใช่ปะ อันเนี้ยก็ฟันเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเขาปรับปรุงหน้าตานะคะ ตอนนี้ทรายก็เล่นไปได้ถึงคลาสสิกอันนี้แล้ว แล้วก็มี arcade ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมี power up อันนี้คือแบบเปลี่ยนไปหลายอันเลย ก็คือเปลี่ยน skin ได้ใช่ไหม หน้าตานินจา แล้วก็มีแบชนะคะ รูปตรงนี้ก็คือเป็นค่าพลัง อันนี้ทำให้ใหญ่ขึ้น อันนี้มีคลื่นที่แบบทำให้มีผลไม้เด้งขึ้นมาหาเรา แล้วก็ จะมี น้องที่ จะมีลีกด้วย ลีกก็คือจะไป match กับคนที่ rank เดียวกับเรานะคะ ซึ่งทรายมี power 320 เนี่ย มันก็จะไปเจอคนที่อยู่ในระดับเดียวกัน แล้วก็ตะกี้จะกดเข้าที่หน้าตาของ อันนี้ก็คือเป็น ระดับเราอยู่ที่ Gardener นะคะ เป็นคนสวนอยู่ ไม่รู้ทำไมชื่อนี้ จะให้ดู skin นะ กดตรงไหนนะ shop ไม่ใช่ shop ก็จะมีดาบสวยงาม เดี๋ยวเราจะเก็บเงินซื้อนะคะ อันนี้ แต่มันต้องเก็บพวกเหรียญพวกอะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยว เก็บเพชร เก็บอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เพิ่งได้18เอง อันนี้ก็จะ มีแบบให้เรากด คุยกับคนที่เป็นฝั่ง แบบที่เราไปเล่นแรงด้วยนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น skin นะคะเริ่มแรกเริ่ม พูดพันกันละ แรกเริ่มเนี่ยจะเป็นคนนี้ แต่ทรายชอบหนุ่มผมแบบ อย่างนี้มันเหมาะกับเป็นนินจามากกว่านะคะ เอากดจะเอาเนี่ย เอารูปนี้ อันนี้เป็นผู้หญิงเหรอ ฮะ กด แล้วก็มีเสียงด้วย อ้าว ตะกี้เป็นผู้หญิงเหรอ อ๋อ แต่ว่าเท่เท่เท่ โอเค เพราะว่า แบบนินจาไว้ผมทรงนี้แล้วเท่อะ โอ้ หมุนตัวได้ด้วย โอเค อ้าว จะกดเนี่ย อ๋อ โอเค งงเลย ป้าเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาน้องจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนสำหรับซีซั่นแรกนะคะทรายลองแล้ว แล้วก็ <laughs> ความหาคือเล่นไปแล้วคือฟันมันมาก แล้วมือถือร่วง ที่สุดแหละ อันนี้ก็จะฟันให้มันเป็น combo คือตอนมาเยอะๆอ่ะก็แบบอยากฟัน combo ได้ไง เราก็คือจับไม่ดีมือถือร่วงเลย แบบอะไรจะขนาดนั้น อุ๊ยระวังระเบิด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้อง combo combo โอ้ยต้องใหญ่ด้วย เห็นไหมมันจะทำให้ใหญ่ น่าจะเป็น batch แรกเริ่มแหละ เดี๋ยวก็คงจะมี batch หน้าตาแบบ ที่มันแบบมีความสามารถที่ อุ้ยโอ้ยโดนระเบิด ที่มันจะแบบมีความสามารถเยอะกว่า อันนี้ แล้วก็มีอันนี้ที่จะทำให้มีผลไม้มาเรียงตัวกันจากคลื่นที่วิ่งขึ้นมานะคะ นี่ทำให้ใหญ่ได้ น้องใหญ่ได้ นี่ อุ้ยเจอระเบิด อุ้ย บางทีระเบิดก็ชอบแบบมาในจังหวะที่แบบจะไปโดน อันนี้จะเป็นหมวดอาเขตนะคะ จะฟันสนุกกว่าหมวดคลาสสิกอะรู้สึกโอเคกว่า อันนี้มันมาก จะต้องฟันให้มันโดนตรงที่มันขยับอะคือมันจะอยู่นิ่ง แต่ว่ามันจะคอยเลื่อนหน้าจอ เราต้องคอยฟันให้มันเยอะ เหมือนจะยังทำลายสถิติตัวเองไม่ได้ปะ มากสุดได้900อะกว่าเลเวลเพิ่ง6นะคะ แบบเพิ่งเริ่มเล่นเลยจริงๆ แล้วก็จะมีเกร็ดความรู้ตะกี้เห็นไหม จะมีบอกว่า ผลไม้นี้มีคุณสมบัติอะไรอะไรเงี้ย อุ้ยเล่นถึง 6,000 จะได้ดาบ อุ้ยอยากได้ดาบปะ เดี๋ยวเล่นนี้ก่อน อันนี้ก็จะพามาเฉาะผลไม้นะคะ มันเป็นเกมที่จับมือถือดีๆนะ อันนี้ต้องจับแบบแน่นเลยอะ <laughs> แบบเหมือนแบบ อันนี้คือมือข้างหนึ่งคือต้องถือแบบประคองเอาไว้นะคะ เราเตือนคุณแล้ว จับมือถือดีๆ คือทรายแบบเล่นมันมากแล้วแบบมือถือร่วงแล้วแบบช็อกช็อกช็อกเลยตอนกี้ ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วมือถือร่วงนะ อันนี้เป็นเกมแรก แบบอะไร ฟัน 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 อุ้ยระเบิด มองไม่เห็น ฟันมันไปหน่อย เอามา เอาตะกี้ว่าไม่โดนแล้วนะ จะได้ไหมเนี่ย คอมโบ4 คอมโบ3อุ้ย เนี่ย ชอบมาโดนเรา โอ้ยลืม โอ้ยลืม เนี่ย อันเนี้ย เห็นปะ มันจะมีให้เราแบบตี ก็คือถ้าเราแบบ ยิ่งฟันมันอะ มันจะยิ่งขยับไป เราก็เลยจะต้องแบบตามนิ้วไปนิดนึงนะคะ อันนี้แหละที่ทำให้เรามือถือร่วง <laughs> อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อยากดูดาบ Rock Blade ใช้ก่อนเลย น้องใหญ่โต นี่ ฟอร์มดี ฟอร์มดี ใช้ได้ ใช้ได้ slow motion มาหาเราแล้ว โอ้โห โอ้ย ฟอร์มดีใช้ได้ อันนี้ก็จะมีคลื่น มา นี่ ดูดี ดูดี combo อันไหนไม่แน่ใจก็จะพยายามจะไม่ปัดดาบแล้วกันนะ มะนาวใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ อันนี้ก็จะ อันนึงก็ได้ โอ้ย ได้ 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 ปาจีมาแล้ว อ๋อ อันนี้อีก ใช่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แบบตะกี้ อันนี้แหละ ที่ทำให้มือถือเราร่วง ฟันมันไปหน่อย นั่นไง โดนระเบิดเลย อันนี้คือทำอะไรเนี่ย อู้ มาเยอะมาก เราต้องอย่าเพิ่งอึ้งนะ มากสุดรู้สึกจะได้ 40 กว่าครั้ง กล้ามขึ้นแล้วเนี่ย ได้แล้วดาบนะคะ อุ้ย ต้องมีเอฟเฟกต์แน่ๆ ชื่อ Rock Blade เป็น Type Common ถ้าปลดล็อกต่อไปจะได้ Ninja Cherry อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้าว แล้วตะกี้กด Equip ไปแล้วปะ ใช่ไหม ยังไม่รู้เลยว่าเปลี่ยนดาบไปยังอ่ะ เหมือนจะยัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นตอนนี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปดูความแตกต่างกันหรือจริงๆนี่คือดาบนั้นแล้วนะ ลืมกดใช้พลัง อย่าลืมแบบไฟนะ ลืมทุกทีเลยว่ามันมีแบบพลังอยู่ แบบต้องคอยดูว่าแถบพลังมันหมดหรือยัง ฟอร์มไม่ดีเลยนี้ สตรอเบอรี่สามอันปัดยังไงนะบางทีก็ต้องคิดว่าจะปัดยังไงให้มันแบบโดน combo เยอะๆน้องมาแล้ว อุ้ย
ระเบิดมาด้วยเหรอ มาแล้วค่ะ มันสุดเลยบอกเลยตรงนี้ อุ้ย 45 ครั้ง อุ้ยชนะตัวเอง สุดยอด สุดยอด นี่เขาก็จะมีเกร็ดความรู้ Fruit Fact นะคะตะกี้บอกว่าอะไรกล้วยไม่ใช่อะไรพืช อ่านไม่ทัน กล้วยก็เป็นพืชไม่ใช่หรอ อ่านไม่ทัน เดี๋ยวนะ ดาบนี่เรายังไม่ได้ใช้ดาบ กดไปที่ดาบ อ้าว เขาบอก power มันน้อยลงเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ มันยังไม่ได้เลเวล แต่ว่าจะมีพลังชื่อ Meteor Shower นะคะ ก็คือฝนเราตก ก็จะทำให้เราตีได้สักอย่าง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันใช้ยังไง โอ้ quest มีรางวัลด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นเกมฆ่าเวลาเหมือนกันนะทุกคน มีใครยังเล่น Fruit Ninja อยู่ไหม อันนี้เป็นซีซั่น2แล้วนะ เป็นเกมที่ทรายเคยแบบติดเครื่องไว้น่ะ แล้วก็ลบบ้างถอนบ้าง แล้วก็แบบลงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบหาอะไรเล่นไง แบบว่าพอเล่นเกมแบบนู่นนี่ก็หาอะไรใหม่ๆ แต่ก็ยังมีอันไหนที่คุ้นเคย อุ้ยดาบมันเป็นแบบนี้ ดาบมันเป็นแบบลายไม้ ไม่สวยเท่าตะกี้เลย ตะกี้มันสีขาวใช่ปะ อันนี้จะมาแบบเป็นดาบที่เหมือนจะแกว่งได้เร็วกว่า ไม่มีความหน่วง คิดไปเองป่ะเนี่ย อ้าว โดนระเบิดเหรอ เหมือนจะเนี่ยเห็นปะ มันเหมือนจะมันจะไหลมากกว่า เหมือนไหลแบบงูเลยอะ แล้วความตวัดของมันอะก็เหมือนจะตวัดเยอะกว่า โอ้ย โดนระเบิด ใจเย็น เนี่ย เห็นปะว่าหางมันจะไม่แบบสั้นๆด้วนๆเหมือนที่เราแบบต้องปัดมือแล้วใช้แรงเยอะ อันนี้ก็จะเป็นหางที่มันวิ่งออโต้ไปเองนะคะ โอ้ย ตายแล้ว ไม่ใช้ทำอะไร อุ้ย คือดีอะ รู้สึกว่าเหมือนทุ่นแรงไปเยอะนะคะ มาแล้ว โอ้ย ไม่เยอะเท่าตะกี้ เนี่ย เทคนิคก็คือแบบอย่าใช้แรงแขนให้ใช้แรงข้อมือ มันจะแบบปัดได้เยอะกว่านะคะ 45 ตะกี้ลองใช้ข้อมือดูแบบเหนื่อยไง ที่จะใช้แขน ปรากฏว่าเหมือนได้เยอะกว่าด้วย อุ้ยเราจะได้เชอรี่นินจาแล้วปะ เรียกว่าอยู่หมดเนี้ยแหละ แต่เกมนี้เล่นแล้วก็เมื่อยอะ เมื่อยจริง รู้สึกเหมือนต้องลุ้น โอ้ย มาสิ ดาบคมแล้ว อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว หลบระเบิด โอ้โห ดาบมันจะเทพไปละ ดูดิเป็นอย่างนี้ได้ด้วย อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลย ว้าว มีความตั้งใจมาก ตอนนี้คือหน้าดูน่าจะเครียดมาก อุ้ย ระเบิด เย่เย่ มาแล้วมาแล้ว กำลังขึ้นเต่า โอ้ยได้33มาน้อยจัง อ้าว จบแล้วเหรอ อุ้ยได้อะไรอ่ะ seedling seedling คืออะไร เอาไปปลูกเหรอ ไปดูซิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงเชอรี่นินจาแล้ว คือชุดใหม่เฉยๆ แล้วก็มีปลดล็อกแล้วด้วย นี่เดี๋ยวดู seedling ดีกว่า ให้ไปปลูกต้นไม้ อ๋อ เป็น gardener ไง เลยต้องดูแลต้นไม้นะคะ Grow the seedling here will give many rewards ก็คือเหมือนปลูกต้นไม้คล้ายๆ Plant Zombie อ่ะ มันจะมีกระถางต้นไม้ใช่ไหม ก็ จะออกผลเป็นสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ใช้เวลา 12 อ่ะ นิดเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวรอซิว่าจะมีอะไร รดน้ำได้อีกปะ รดไม่ได้อีกเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อ๋อ ต้องรดน้ำเรื่อยๆ อุ้ยได้อะไรอ่ะ โอ้ ได้เพชรด้วย ได้20ถ้าดู แอด อ่ะ เดี๋ยวดูแอดสักหน่อย โอเค ดูแอดเสร็จแล้วค่ะ ก็ได้เพชรมา 20 แล้วก็ต้องไป เก็บเมล็ดมาอีกเพื่อมาปลูก อุ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อาร์มอร์เพิ่ม อ๋อ ใช่ใช่ชุดสีแดงนั่นน่ะ อ่ะ ดูดีดูดี ใช้นี้แล้วกัน โอ้ย ดาบก็เริ่มโอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหมวดหนึ่งดีกว่านะคะ ชื่อ Arcade Rumble นี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะ เป็นอีเวนต์ 14 วัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรวะ เขาคือใครอะเนี่ย ศิษย์สำนักไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้ มีแค่2พลังเอง จะสู้เขาได้ไหม เนี่ยพอมีโหมดอันนี้มาก็แบบชอบลืมดูว่ามันจะมี ชื่ออะไรนะ ระเบิดหรือเปล่า เวลาเฟรนซี่มันจะมันมาก ป๊าบ โอ้โห ศิษย์สำนักนี้มัน ฝึกมาดีอาจารย์เขาดี โอ้ไม่ดีแล้ว <laughs> อุ๊ย อ่ะปิดท้ายด้วยระเบิดอีก มาแล้วมาแล้ว ต้องตามมันไป นี่ใช้พลังข้อมือไม่เยอะแต่ว่าจะต้องตามลูกที่มันหนีอ่ะมันจะเคลื่อนไปเรื่อยแล้วมันยาก โอ้ได้เมล็ดมาอีกแล้ว อันนี้คืออะไรเป็นเหมือนแรงหรอ แรงที่อ๋อเข้าใจแล้วพอเลื่อนไปก็จะได้ของรางวัลตอนนี้อยู่ที่ตรง829ถ้า ถึงตรงนี้ ก็จะได้รางวัลไปอีกนะคะ100เหรียญ100เหรียญเหรอ มีบัตรให้เข้าเล่น แต่อันนี้น่าจะได้มาฟรีมั้ง แฟนซีมาแล้ว อุ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะหนี อ้าว กี้ไม่เห็นนะว่ามันมี ใช่ ฟันระเบิดสนุกมาก อันนี้เป็นสับปะรด อุ้ยผลไม้ยักษ์ <laughs> ออกมาหน่อย คาถาอัญเชิญผลไม้ แล้วก็เราแค่ตามมันไป อุ้ยอันนี้ก็คือได้เยอะเพราะว่าไม่ได้เกร็งอะไรมากนะคะมือสบายๆเลย แต่ว่าเริ่มเจอเทคนิคแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน ต้นไม้ เราต้องทำสวน เอาไหนอะ ไหนบอกว่ามี ต้นไม้ อ้าวไหนบอกว่าได้ต้นไม้ไง อ๋อ โอเค โอเค ก็จะอยู่ข้างบน ไม่เห็น ไม่เห็น โอ้ชั่วโมงหนึ่งแปลว่าได้ของดีแน่นอน ไปโหมดไหนอีก โหมดคลาสสิกค่ะ โหมดคลาสสิกก็เล่นทั่วไป เหมือนกับว่าจะต้อง ฟันให้โดนผลไม้ทุกอันไม่งั้นมันจะมีตัวกากบาทเนี่ย ฟันพลาดได้แค่3ครั้งแล้วก็จะ game over อันนี้ best สุดตอนนี้คือ210ถ้า โดน ระเบิดคือ game over ชอบหนีไปอ่ะ อ๋อ อันนี้คือมีต่อยังไม่ได้จบเกม ก็คือไม่จับเวลา แต่ว่าจับที่ว่าเราพลาด3ครั้งหรือเปล่า แล้วก็เกมจะหยุดทันที แน่นอนมาจังหวะนี้ก็ต้องได้อยู่แล้วป่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นดาบที่ฝึกวิทยายุทธการฟัน ทับทิม โอ้ the best อุ้ย โอ้โห โดน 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 จบเกมนะคะ ได้ 260 แม็กซ์สุดตอนนี้ ก็โหมดคลาสสิกค่ะเป็นแบบนี้ แต่รู้สึกไม่ค่อยมัน เพราะว่า ผลไม้ไม่ค่อยออกมาเยอะ เน้นมีสมาธิแล้วก็ นั่นแหละ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ได้น้องแตงโมมาด้วยฮะ ได้เหรียญมา 68 หยวนมา เป็นรุ่น อ่ะ เดี๋ยวเราไปอัพพลังกัน ตอนนี้ค่าพลังน่าจะ อัปเกรด power up ได้แล้วมั้งเนี่ย power up นี่ไง อัปเกรดต้องใช้ตังค์เหรอ ทำไมใจร้ายอ่ะ อัพเฉยๆก็ไม่ได้ต้องใช้เหรียญ แล้วก็มีลีกปะ อันสุดท้ายคือลีกค่ะ ลีกตอนนี้ไซ อยู่ที่ 270 ทีแรกมัน 320 อ่ะ มันอยู่ที่พลังดาบมั้ง อ๋อ น่าจะดูถ้วยมั้ง แต่เราเจอพลังของฝั่งตรงข้ามมันเท่ากันพอดีอะ นึกว่ามันดูจากค่าพลังดาบ เดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้จะเป็นอะไร อาจจะเข้าใจผิด โอเค พลังดาบเท่ากันจะมาสู้กัน เข้าใจถูกแหละ power นี้คือ power ดาบ อันนี้มันจะมีสีฝั่งนู้นก็ต้อง ฟันสีแดง เราจะไปฟันสีแดงเขาก็คือไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ชนะนะคะ กำลังคิดว่าเราสู้กับบอทอยู่ อันนี้ก็จะฟันแบบ สีของเรา ถ้าไปฟันสีเขาเสียคะแนน แถบมันก็จะ เนี่ย เขาสู้แบบเหมือนจะชนะแล้ว ยากขึ้นปะเนี่ย อ๋อ ลุ้น ก็จะเป็นแถบพลังสู้กันนะ มีพลังอะไรอ่ะ มีลมเหรอ ลมมาทำให้เราแบบไปโดนเขาปะเนี่ย โอ้ชนะชนะ ก็จะมีคำพูด แต่เดี๋ยวเราพาไปเล่นอีกรอบนึง เลเวล7อยู่ อุ้ยเลื่อนแล้วอ่ะ level up แล้ว 8 แล้ว เร็วจัง ถ้วย 90 ยังเป็นบรอนซ์อยู่นะคะ มือใหม่ มือใหม่ ว่ามีด่านนี้ด้วยอ่ะ ที่แรกอ่ะ ด่านแค่ด่านนี้นะคะ ที่ปลดล็อก ตอนนี้ถึงด่านนี้แหละ วนไปวนมาคือเจอด่านเดิม โอ้ไปโดนอะไรอ่ะ อย่าไปโดนของเขา ต้องระวัง มีสีขาว สีขาวเนี่ย ฟันได้ ของกลางเหมือนจะต้องแย่งกันฟันมั้ง โอ้ สุดยอดไปเลย เรียกว่า Fruit Ninja รอบนี้กลับมาดูดีกว่าเดิมนะคะ อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคน รู้สึก happy อ่ะ มันค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ทำดีขึ้นระบบแข่งขันก็มี เกมตอนนี้จะเป็นลักษณะที่จะต้องมีลีกมี rank ให้สู้กับคนอื่นได้นะ หลายๆเกมอะทำมาอย่างDragon City อย่างเงี้ยก็ทำเพราะว่าถ้าไม่มีระบบแบบที่เป็นทีมร่วมกันหรืออะไรร่วมกันเนี้ยมันจะทำให้คนไม่รู้ว่าจะเล่นเกม แบบ อยู่กับเกมไม่ได้นานอะไรเงี้ยพอเล่นด้วยกันไม่ได้หรือว่าไม่มีทีมที่ช่วยยึดเหนี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคไปแล้วค่ะวันนี้สำหรับ Fruit Ninja นะคะซีซั่น2 Fruit Ninja 2 นะคะ ก็ search ใน Store ได้เนาะแล้วก็ลองโหลดมาดูนะคะ ก็สนุกสนุกอันนี้รู้สึกว่าโอเคก็คือพอเล่นอันไหนโอเค เดี๋ยวทรายจะมา Review เนาะ ก่อนหน้านี้ก็คือเล่นมีเล่นอันนี้แล้วก็ อีกอันหนึ่งคืออะไร Angry Birds 2 ก็มาคืออันเนี้ย Fruit Ninja 2 อันนั้นก็ Angry Birds 2 ก็มา ส่วน Plant vs Zombie มี 2 นานแล้วทรายก็ไม่ได้เล่นนานแหละ ก็มีเข้าไปบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย ยังไม่ได้กลับมาเล่นขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมีเกมอื่นๆ อะไรอย่างงี้อัปเดตก็จะอัปเดตให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปปลูกต้นไม้ก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เกมนี้แบบทำให้เราเหมือนยาย่า เพราะว่าดูรักต้นไม้ จะมีปุ๋ยมีอะไรด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้แหละ อันนี้ถุงอะไรก็ไม่รู้ ก็จะมีลุงคนหนึ่งดูสวนให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมเล่นกันนะ แล้วก็มาคุยกันได้ค่ะสำหรับ Fruit Ninja หรือว่ามีใครเล่นอยู่ไหม เป็นไงบ้าง ถึงแรงไหนแล้ว อันนี้ก็คือกลับมาเพิ่งแบบว้าวมาก เพิ่งแบบเปิดโลก Fruit Ninja นี่มันเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วเหรอ อะไรอย่างงี้เนาะ นี่ไปละค่ะ บ๊ายบาย